ประชาชนชาวไทยทั้งหลาย บัดนี้ถึงวาระจะขึ้นปีใหม่ ข้าพเจ้าขอส่งความปรารถนาดี มาอวยพรแก่ท่านทุกๆคน ให้มีความสุขความเจริญ และความสำเร็จสมประสงค์ในสิ่งที่ปรารถนา ความสุขความเจริญนี้ แม้เป็นสิ่งที่พึงปรารถนาอย่างยิ่ง แต่ในวิถีชีวิตของคนเรานั้น ย่อมต้องมีทั้งสุขและทุกข์ ทั้งความสมหวังและผิดหวังเป็นปกติธรรมดา ทุกคนจึงต้องเตรียมตัวเตรียมใจ และเตรียมการให้พร้อม อย่าประมาท ในปีใหม่นี้ จึงขอให้ท่านทั้งหลาย ได้รักษาและสร้างเสริมสุขภาพของตนให้สมบูรณ์ ให้มีกำลังกายที่แข็งแรง มีกำลังใจที่เข้มแข็งหนักแน่น และมีสติรู้เท่าทันอยู่เสมอ จักได้สามารถนำพาตนให้ผ่านพ้นสถานการณ์ต่างๆอันไม่พึงประสงค์ จนบรรลุถึงความสุขความเจริญและความสำเร็จได้ ดังที่ตั้งใจปรารถนา ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จงคุ้มครองรักษาท่านทุกคน ให้ปราศจากทุกข์ ปราศจากภัย ให้มีความสุขกายสุขใจ ตลอดศกหน้านี้ โดยทั่วกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่ประจำปีพุทธศักราช 2559 ค่ะ วันนี้ดิฉันสันติยาจันเดชพร้อมทีมงาน NBT ตรังขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการมหานครตรัง รายการที่จะทำให้คุณรู้จักนครตรังมากกว่าใครๆค่ะ ในตอนที่แล้วดิฉันก็ได้ทิ้งท้ายไว้ว่าจะมาพร้อมกับพิธีกรคู่ขวัญคู่ใหม่ค่ะ และวันนี้ก็ได้มายืนข้างๆดิฉันแล้วนะคะ ขอแนะนำอย่างเป็นทางการค่ะ คุณอับดุลลอฟุตไฮยีสันค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมทางบ้านและสวัสดีคุณใหม่ด้วยนะครับก็ขอฝากติดตามผลงานรายการมหานครตรังของเราทั้งสองคนได้นะครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
ครับสำหรับในช่วงบรรยากาศการส่งความสุขในช่วงเทศกาลปีใหม่ทั่วประเทศก็เป็นไปด้วยความคึกคักรวมถึงการท่องเที่ยวในจังหวัดตรังของเรานั่นเองด้วยครับคุณใหม่ครับ
ค่ะ ซึ่งพี่น้องชาวจังหวัดตรังก็ได้หยุดยาวและไปเที่ยวตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ จังหวัดตรังกันอย่างคึกคักและสนุกสนานค่ะ และทางเทศบาลนครตรังก็ได้จัดงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในคืนวันที่ 31 ธันวาคม พุทธศักราช 2558 ที่ผ่านมาค่ะ ไฮไลท์ของงานมีอะไรบ้างคะคุณอับดุลรอฟุตคะ
สำหรับไฮไลท์ของงานนะครับก็คือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตรังนะครับก็ขึ้นไปร้องเพลงส่งความสุขให้กับพี่น้องประชาชนชาวตรังนั่นเองครับ
ซึ่งเป็นภาพที่น่าประทับใจกับพี่น้องชาวตรังนะคะ แต่ยังมีอีกไฮไลท์หนึ่งค่ะ คือการประกวด Young Trang City Contest ค่ะ ซึ่งผลการประกวดนั้นคุณผู้ชมก็ได้ทราบกันไปแล้วค่ะ นอกจากจะเป็นการส่งท้ายปีเก่าแล้ว ทางเทศบาลนครตรังก็ได้จัดกิจกรรมตักบาตรวันขึ้นปีใหม่ ซึ่งจัดขึ้นที่ไหนคะคุณอับดุลคะ
ครับสำหรับการตักบาตรขึ้นปีใหม่นะครับปีนี้ทางเทศบาลนครตรังก็ได้มีการจัดขึ้นที่บริเวณสนามกีฬากลางเทศบาลนครตรังนั่นเองครับ
ค่ะ ทางรายการของเรานะคะ ก็ได้รวบรวมภาพบรรยากาศเหล่านี้มานำเสนอให้กับคุณผู้ชมค่ะ จะมีภาพที่น่าสนใจและน่าประทับใจอย่างไรบ้างนั้น คุณฟุตพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วคุณใหม่งั้นถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ
ไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ
สวัสดี
รายการมหานครตรังพาคุณผู้ชมไปย้อนชมภาพความประทับใจอีกครั้ง เมื่อวันที่ 31 ธันวาคม 2558 นายเกรียงศักดิ์รัตนสีมานนท์รองนายกเทศมนตรีรักษาราชการแทนนายกเทศมนตรีนครตรัง นางกนิกาบัวเลิศ รองนายกเทศมนตรีนครตรัง พร้อมด้วยประธานสภาเทศบาลนครตรัง สมาชิกสภาเทศบาลนครตรัง เป็นประธานและร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ 2559 โดยมีการลั่นฆ้องเป็นสัญญาณเปิดงานอย่างเป็นทางการค่ะ ซึ่งปีนี้ทางเทศบาลนครตรัง ประดับตกแต่งเมืองด้วยไฟนับล้านดวง สีสันสวยงาม ประชาชนที่มาร่วมงานต่างพากันถ่ายภาพ เก็บความประทับใจก่อนจะร่วมนับถอยหลังเข้าสู่ศักราชใหม่ อีกกิจกรรมที่น่าสนใจภายในงาน คือการประกวด Young Trang City Contest 2016 ซึ่งทางผู้บริหารเทศบาลนครตรัง ก็ได้มอบรางวัลแก่ผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ ทั้งฝ่ายหญิงและฝ่ายชายค่ะ
ใครสบายสบายก็ให้สบายไม่หยุดไม่หย่อน ใครที่ไม่สบายให้หายดี มีคุณตาคุณยายร่มโพร่มใสดูแลดีๆ ฝากกับเท้าสักทีก็ชื่นใจ ใครยังไม่มีงานขอให้มีงานเข้ามาเร็วๆ ใครที่ไม่มีเอวก็แล้วไป ใครค้าค้าขายขายให้ได้ดีๆ มีกำไรวางเมื่อไรหาใครสักคน สวัสดี สวัสดีปีใหม่ เอาหัวใจมาสวัสดีกัน สวัสดี
ของขวัญปีใหม่ที่ทางเทศบาลนครตรังได้มอบให้กับประชาชนชาวตรัง เพื่อเป็นการคืนความสุขให้กับประชาชน ภายใต้คอนเซปต์ Colorful 2016 โดยมีการประดับตกแต่งไฟและโคมไฟเป็นรูปสัตว์นานาชนิด ตัวการ์ตูนที่เด็กๆชื่นชอบ ซุ้มประตูไฟสวัสดีปีใหม่ ซุ้มไฟคำอวยพรปีใหม่ ต้นไม้ไฟเปลี่ยนสี ซึ่งทางเทศบาลนครตรัง เปิดไฟตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกา เพื่อให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้ถ่ายภาพความงามของเมืองตรังยามค่ำคืน เก็บเป็นภาพความประทับใจตลอดทั้งปี 2559 นี้ค่ะ
สวัสดี ให้ชื่นใจนานๆทั้งปีเลย สวัสดี สวัสดีปีใหม่ ใครรักใครให้ได้แต่งงานกัน สวัสดี สวัสดีชื่นบาน รักกันไปนานๆไม่มีเบื่อ สวัสดี สวัสดีปีใหม่ เอาหัวใจมาสวัสดี
อีกหนึ่งกิจกรรมวันปีใหม่ ทางเทศบาลนครตรังได้จัดขึ้นเมื่อวันที่ 1 มกราคม 2559 ที่ผ่านมา ณ สนามกีฬากลางเทศบาลนครตรัง ประชาชนชาวตรังร่วมทำบุญตักบาตรเนื่องในวันขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช 2559 โดยในครั้งนี้ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณ พระพรหมจาริยาจารย์ เจ้าคณะใหญ่หนใต้ เจ้าอาวาสวัดกระพังสุรินทร์พระอารามหลวง เป็นประธานฝ่ายสงฆ์โดยมีนายชวนหลีกภัย เป็นประธานฝ่ายฆราวาสและนายเดชรัตน์สิมสิริผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง นายเกรียงศักดิ์รัตนสีมานนท์รองนายกเทศมนตรีรักษาราชการแทน นายกเทศมนตรีนครตรัง ร่วมกล่าวคำอวยพรแก่พี่น้องชาวตรัง เนื่องในวันขึ้นปีใหม่สำหรับการทำบุญตักบาตรเนื่องในวันขึ้นปีใหม่ เทศบาลนครตรังจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี เพื่อความเป็นสิริมงคลของชีวิต และเป็นนิมิตหมายที่ดีในการดำเนินชีวิต ตลอดจนเป็นการร่วมส่งเสริมวัฒนธรรมอันดีงาม ซึ่งการทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งครั้งนี้ มีพระภิกษุสงฆ์จำนวน 100 รูปรับบิณฑบาต
เขารักกันจังจนเทศกาลก็อยากจะทักทักกันสักนิดหนึ่ง สวัสดี สวัสดี ปีใหม่ ใครรักใครให้ได้แต่งงานกันสวัสดี สวัสดีชื่นบานรักกันไปนานๆไม่มีเบื่อ ใครสบายสบายก็ให้สบายไม่หยุดไม่หย่อน ใครที่ไม่สบายให้หายดี มีคุณตาคุณยายร่มโพร่มใสดูแลดีๆ ฝากรับเท้าสักทีก็ชื่นใจ ใครยังไม่มีงานขอให้มีงานเข้ามาเร็วๆ ใครที่ไม่มีเอวก็แล้วไป ใครค้าค้าขายขายให้ได้ดีๆ มีกำไรวางเมื่อไรหาใครสักคน สวัสดี สวัสดีปีใหม่ เอาหัวใจมาสวัสดีกันสวัสดี สวัสดีชื่นบาน ให้ชื่นใจนานๆทั้งปีเลย
ค่ะคุณผู้ชมก็ได้พบกับภาพบรรยากาศที่สวยงามและน่าประทับใจและสนุกสนานกันแล้วนะคะ ช่วงหน้ายังมีช่วงที่น่าสนใจอะไรกันบ้างคะคุณฟุตคะ
ครับคุณใหม่ครับช่วงหน้าก็จะเป็นการที่คณะผู้บริหารรวมถึงหน่วยงานต่างๆนะครับเข้าอวยพรปีใหม่ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังรวมถึงผู้บริหารเทศบาลนครตรังครับ
ค่ะช่วงนี้เราพักกันก่อนสักครู่นะคะ
งานปีใหม่ปีนี้นะครับก็มีกิจกรรมเคาน์ดาวน์นะครับนับถอยหลังร่วมกัน ในคืนวันที่31ธันวาคมนะครับก็เราจะจัดเวทีไว้ตรงบริเวณหน้าบ้านพระพุทธศานะครับแล้วก็มีเวทีหนึ่งก็เป็นเวทีประกวดยังตัง Beauty Contest บริเวณหน้าอำเภอในรอบแรกๆแล้วก็พอรอบชิงชนะเลิศก็จะไปย้ายมาอยู่ที่เวทีใหญ่นะครับนอกจากนี้ก็ยังมีการประดับประดาไฟสวยงามที่หน้าถนนบริเวณหน้าเทศบาลนครตรังและหน้าอำเภอนะครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้มาร่วมกันถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึก นอกจากนี้ก็มีการเชิญของชุมชนและก็กลุ่มพ่อค้าแม่ค้าที่ประกอบอาหารที่มีชื่อเสียงในจังหวัดตรังเนี่ยมาร่วมกันออกร้านจำหน่ายอาหารบริเวณถนนพระราม6บริเวณหน้าอาคารอเนกประสงค์ จนไปถึงถนนลื่นลมนะครับเป็นบูธจำหน่ายอาหารเพื่อให้พี่น้องไปได้มารับชิมรับชมแล้วก็มาเดินเที่ยวแล้วก็ชิมอาหารที่มีรสชาติอร่อยของจังหวัดตรังในงานนี้ด้วยครับ ในคืนนั้นหลังจากเข้าดาวแล้วรุ่งขึ้นวันรุ่งขึ้นก็มีการทำบุญตักบาตรที่สนามกีฬากลางจังหวัดตรังโดยมีท่านชวนหลีกภัยมาเป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาตรนะครับแล้วก็มีท่านพระพรหมจริยาจารย์เจ้าคณะใหญ่หนใต้เนี่ยมาเป็นประธานในฝ่ายสงฆ์ ครับก็ในเรื่องโอกาส ปีใหม่ 2559 นะครับก็ขออ้างคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่พี่น้องประชาชนให้ความเคารพนับถือจงดลบันดาลบันดาลพรให้ทุกท่านจงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานยิ่งขึ้นไปขอให้มีความสุขตลอดปี 2559 และตลอดไปครับ
ครับในโอกาสขึ้นปีใหม่พุทธศักราช 2559 เทศบาลนครตรัง ขออวยพรให้พี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลมีความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดให้สมปรารถนาทุกประการ สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ 2559 ค่ะ ดิฉันกนิกาบัวเลิศ รองนายกเทศมนตรีนครตรัง ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นี้ ก็ขออนุญาตเป็นตัวแทนของข้าราชการเจ้าหน้าที่ของเทศบาลนครตรังทุกๆท่านนะคะ ขออำนวยอวยพรให้พี่น้องประชาชนที่รักทุกท่าน มีความสุขกาย สุขใจ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังและที่สำคัญปีใหม่ 2559 นี้ ขอให้ทุกท่านได้อยู่กับครอบครัวที่อบอุ่น มีหน้าที่การงานที่เจริญก้าวหน้า คิดหวังสิ่งหนึ่งสิ่งใดขอให้สมหวังทุกประการตลอดปีและตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ป่าต้นน้ำแหล่งกำเนิดของสรรพชีวิต หากไม่มีป่าชีวิตจะอยู่อย่างไร ร่วมกันป้องกันและอนุรักษ์ป่าต้นน้ำไม่ให้ถูกทำลาย เพื่อคุณภาพชีวิตของลูกหลานของเรา ด้วยความปรารถนาดีจากสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง
ทุกเส้นทางกันดารที่พระองค์เสด็จ โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริกว่า 4,400 โครงการ โครงการของพระมหากษัตริย์ผู้ทรงงานเพื่อพระสงฆ์นิกรชาวไทย ขอพระองค์ทรงพระเจริญ กรมการจัดหางานขอเชิญนายจ้างผู้ประกอบกิจการประมงใน 22 จังหวัดชายทะเลนำแรงงานต่างด้าวสัญชาติกัมพูชา เมียนมา และลาว ที่หลบหนีเข้าเมืองผิดกฎหมาย เข้าจดทะเบียนแรงงานต่างด้าว โดยจะดำเนินการในรูปแบบ One Stop Service ระหว่างวันที่ 2 พฤศจิกายน 2558 ถึง 30 มกราคม 2559 เพื่อบรรเทาปัญหาการขาดแคลนแรงงานประมงทางทะเล สอบถามรายละเอียดได้ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดในพื้นที่ของท่าน สายด่วนกรมการจัดหางาน 1694 หรือที่ www.doe.go.th ด้วยความปรารถนาดีจากสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง
กลับมาถึงช่วงที่ 2 ของรายการมหานครตรังกันครับ ในช่วงเทศกาลปีใหม่สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือการเข้าอวยพรผู้หลักผู้ใหญ่ คนที่เราเคารพรักและนับถือครับ
และในช่วงเทศกาลแห่งความสุขนี้นะคะ ทางรายการของเราก็มีภาพที่น่าประทับใจค่ะ คือทางท่านผู้บริหารทางเทศบาลนครตรัง ได้เข้ามอบกระเช้าของขวัญ และอวยพรปีใหม่ให้กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง รวมไปถึง
หน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนครับ
เราไปชมภาพแห่งความประทับใจนี้กันได้เลยค่ะ
สวัสดีวันปีใหม่พาให้บรรดาเราท่านรื่นรม ฤกษ์ยามดีแปรมปรีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี
ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาปวงท่านสุขสี โปรดประทานพรโดยปราณี ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ ของชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ
สวัสดีวันปีใหม่พาให้บรรดาเราท่านรื่นรม ฤกษ์ยามดีแปรมปรีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี
ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาปวงท่านสุขสี โปรดประทานพรโดยปราณี ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ พ้องชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ
สวัสดีวันปีใหม่พาให้บรรดาเราท่านรื่นรม ฤกษ์ยามดีแปรมปรีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี
ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาปวงท่านสุขสี โปรดประทานพรโดยปราณี ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ พ้องชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปี
ความเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศโลกที่ร้อนขึ้น มหันตภัยทางธรรมชาติที่นับวันจะทวีความรุนแรง สาเหตุเพราะการตัดไม้ทำลายป่า ทำลายทรัพยากรธรรมชาติ ร่วมกันใช้ ร่วมกันอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติให้คุ้มค่าในวันนี้ เพื่ออนาคตและคุณภาพชีวิตที่ดีของลูกหลาน สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง ร่วมอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ความมักง่ายของคนบางคน ทำให้บ้านเมืองสกปรก ไม่เป็นระเบียบเรียบร้อย การทิ้งขยะไม่เป็นที่ เป็นการสร้างสิ่งสกปรกแก่ชุมชน และอาจแพร่เชื้อโรคติดต่อต่างๆ ไปยังผู้คนที่อยู่รอบข้าง สร้างจิตสำนึกในวันนี้ ทิ้งขยะลงถังให้เป็นที่เพิ่มสง่าราศีแก่บ้านเมืองของเรา ด้วยความปรารถนาดีจากสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง
เพราะการทุจริตคอร์รัปชันคือสิ่งบั่นทอนความก้าวหน้าของประเทศ หยุดการทุจริต ร่วมมือกันสร้างประเทศไทยให้ใสสะอาด ด้วยความปรารถนาดีจากสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง
เทศกาลส่งความสุขและเทศกาลแห่งการให้ เทศกาลปีใหม่ก็ได้ผ่านพ้นไปแล้วกันนะคะคุณฟุตและวันสำคัญอีกวันหนึ่งก็คือวันที่ 2 วันเสาร์ที่ 2 ของเดือนมกราคมที่จะถึงนี้เป็นวันอะไรกันคะคุณฟรุต
นั่นก็คือวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2559 นั่นเองครับ ซึ่งทางภาครัฐและภาคเอกชนก็ได้ร่วมกันนะครับจัดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2559 ขึ้นครับ ซึ่งทางเทศบาลนครตรังรวมถึงจังหวัดต่างๆทั่วประเทศนะครับ ก็ได้มีการจัดกิจกรรมนี้ขึ้นเช่นเดียวกันครับ
ค่ะขึ้นชื่อว่าทุกหน่วยงานก็ยังให้ความสำคัญแก่เด็กและเยาวชนนะคะ ทางจังหวัดตรังก็ได้จัดกันที่จวนผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง และในส่วนของเทศบาลนครตรังค่ะ จัดกันที่บริเวณสนามกีฬากลางเทศบาลนครตรังค่ะ
ครับและสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดตรังก็ได้มีการจัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติเช่นเคยนะครับ โดยปีนี้ก็ได้มีการ จัดประกวดหนูน้อยอ่านข่าว รวมถึงการแจกขนมมากมายเลยทีเดียวครับคุณใหม่ครับ
ก็ขอเชิญชวนพี่น้องชาวตรังและแฟนๆรายการมหานครตรังค่ะ พาลูกพาหลานมาเที่ยวงานวันเด็กแห่งชาติ ตามสถานที่ใกล้บ้านของท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจวนผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง สนามกีฬากลางเทศบาลนครตรังค่ะ ขอให้ทุกท่านและลูกหลานของท่านมีความสุขสนุกสนานในวันเด็กแห่งชาติกันค่ะ
คุณใหม่ครับ เดือนมกราคมเดือนแห่งความสุข
ค่ะ
เดือนแห่งความสนุกสนาน และเดือนแห่งการเฉลิมฉลองก็มีด้วยกัน 2 วันนั่นเองครับ
ก็คือวันขึ้นปีใหม่และวันเด็กแห่งชาติค่ะ ก่อนที่เราจะลาไปภาพความประทับใจของการขึ้นปีใหม่ส่งท้ายปีเก่านะคะ เราสามารถติดตามรับชมได้ทุกวันศุกร์เวลา 16 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีค่ะ
และสามารถติดตามรับชมย้อนหลังได้ที่ Facebook NBT ตรัง และทาง YouTube ครับ
รายการมหานครตรังตอนหน้าจะเป็นเรื่องราวใดนั้น เราจะนำมาเสนอให้คุณผู้ชมอย่างต่อเนื่องค่ะ หมดเวลาของรายการมหานครตรังแล้ว วันนี้ดิฉันสันติยาจันเดช
และผมอับดุลรอฟูรอีสานพร้อมด้วยทีมงาน NBT ตรังขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านรื่นรม ฤกษ์ยามดีแปรมปรีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี
ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาปวงท่านสุขสี โปรดประทานพรโดยปราณี ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ ของชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ